สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พบกับคุณครูในรูปแบบใหม่ก็คือการถ่ายวิดีโอสอนนั่นเองไม่ได้สอนในห้องเรียนแล้ว เพราะว่าเราเป็นในมีโควิดแต่เราก็ต้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ คุณครูชื่อคุณครูจุฑามาศ ลาภทวีที่เราคุ้นเคยกันเลยก็คือคุณครูมิวสิกอ่ะวิชานี้ที่เราเรียนกันเป็นประจำเลย พบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็คือวิชา การอ่านเขียนคิดโลกกว้างนั่นเองแล้ววันนี้จะเป็นตอนอะไร เป็นตอนอะไรนะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนสองรอสอนรู้ เอ๊ะแล้วมันจะเป็นตอนอะไรนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยงั้นเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณภรรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล ก็รอรออ่านว่ากันไกล ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว เขาเขียนกันรอเรือสองตัว ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล ก็รอรออ่านว่ากันไกล
เป็นไงคะวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับตัวรอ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 คืออะไรมันเรียกว่าอะไรนะ อยากรู้ไหมอ่ะตัวรอรอ ตัวรอรอคืออะไรตัวรอรอคืออะไรนะ นักเรียนลองคิดไว้ในใจสิคะว่าตัวรอรอคืออะไรคำตอบใช่หรือเปล่าเดี๋ยวคุณครูจะพาไปไปดูคำตอบนะคะอ่ะคำถามที่สองตัวรอรออ่านออกเสียงอย่างไรคิดไว้ในใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ รอรออ่านว่าอย่างไรระหว่างข้อที่หนึ่งรอหันหรือข้อที่สองรอรอนับหนึ่งสองสาม อ่ารอหันมีใครตอบถูกบ้างคะ หรือว่าง่ายเกินไปเราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะรอหันคือจุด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 คืออะไรนะมาดูข้อที่หนึ่งดีกว่าข้อที่หนึ่งคือตัวรอรอที่เรียงกันซ้อนกันสองตัวหรือข้อที่สองตัวรอรอที่เรียงซ้อนกันสองตัวง่ายมากๆเลยค่ะนับหนึ่งสองสาม อ่าข้อที่หนึ่งถูกต้องแล้วค่ะ สรุปแล้วคำที่มีตัวรอรอคืออะไรตัวรอรออ่านว่ารอหันจำไว้ให้ดีนะคะเราจะใช้ผสมกับพยัญชนะต้นคำที่ใช้รอหันสามารถอ่านได้จุดๆรูปแบบนักเรียนลองคิดสิคะว่ากี่รูปแบบ อ่ะกี่รูปแบบนะ สามรูปแบบดังนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ รูปแบบที่หนึ่งรอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่ไม่มีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงว่าอันนะคะเรามาดูตัวอย่างคำกันเลยคำที่หนึ่งการไกล อ่านว่าการไกลคำที่สองจัดสรรและคำที่สามพรรษาค่ะ ค่ะส่วนรูปแบบที่สองนะคะรอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่มีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงอะบวกตัวสะกดยังไงนะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะกรรมนะคะถ้าเราอ่านออกเสียงสะกดจะอ่านว่ากอะมกรรมคำที่สองพระอ่านว่าพออะพอพระและคำที่สามสับอ่านว่าสออะพอสับนั่นเองค่ะ และรูปแบบสุดท้ายนะคะรอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่มีตัวสะกดและมีตัวการันกำกับเราจะอ่านออกเสียงอันเหมือนกันเลยค่ะแต่เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวที่เป็นการันนะคะอ่ะอย่างเช่นพระขันอ่านว่าพระขันสวรรค์และสังสรรค์นั่นเองค่ะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้รอหันนะคะ หนึ่งนะคะคำบรรยายสองหันษา สามกรรไกรสี่กรรมการห้าพระขัน เราจะมาสรุปความรู้กันเลยดีกว่าค่ะนักเรียนจำให้ดีนะคะคำที่ใช้รอหันนะคะ เราจะอ่านออกเสียงได้ทั้งหมดกี่รูปแบบนะเดี๋ยวเราไปดูคำตอบดีกว่าอ่ะมาตัวรอรอสองตัวนี้อ่านว่าอะไรคะนับหนึ่งสองสาม อ่ารอหันเก่งมากๆค่ะเราจะใช้ผสมกับพยัญชนะต้นคำที่ใช้รอเรือสองตัวหรือรอหันเนี่ยเราจะสามารถอ่านได้กี่รูปแบบนะบอกไปแล้วหนึ่งสองสาม สามรูปแบบถูกต้องค่ะมีอะไรบ้างหนึ่ง รอรอหรือรอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่ไม่มีตัวสะกดเราจะอ่านออกเสียงอันค่ะสองรอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่มีตัวสะกดเราจะอ่านออกเสียงอะบวกตัวสะกดนั่นเองและสุดท้าย รอหันเมื่ออยู่หลังพยัญชนะที่มีตัวสะกดและมีตัวการันกำกับเราจะอ่านออกเสียงอันนะคะโดยไม่อ่านออกเสียงตัวที่มีการันนะคะมาถึงกิจกรรมทดสอบความรู้ความจำให้นักเรียนเตรียมใบงานเดี๋ยวคุณครูจะแนบไฟล์ใบงานไว้ในกลุ่มนะคะให้นักเรียนสามารถพิมพ์ออกมาเขียนได้เลยเขียนตามคำบอกจำนวนสิบคำนะคะเกี่ยวกับคำที่ประสมรอหันนั่นเองคำที่หนึ่งกันไกร กันไกร คำที่สอง จัดสรร จัดสรร คำที่สาม หันษา หันษา คำที่สี่ กรรม กรรมอย่าลืมนะคะว่าทุกคำประสมด้วยรอหันทั้งหมดเลย คำที่ห้าพัก พัก คำที่หกสังสรรค์ สังสรรค์ คำที่เจ็ด สวรรค์ สวรรค์ คำที่แปดบรรยาย บรรยาย คำที่เก้ากรรมการ กรรมการ และคำสุดท้ายคำว่าพระขัน พระขัน เป็นยังไงกันบ้างคะคำที่ประสมรอหันหรือรอเรือสองตัวต้องส่งคุณครูด้วยนะคะเพราะเป็นงานที่มีคะแนนเหมือนกับที่เรียนปกติเลยอย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะสำหรับรายวิชานี้คุณครูก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ